ไปเลยเข้าเลยเนาะ
ผมเอาตามมา
ขอคนนะครับล่อซื้อเรียบร้อยขอคนคุณหยุดทำได้คุณหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดหยุดได้แล้วดูดูดูอย่าทำอย่าไปปิ้นจากคนดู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 ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดเลย
แต่แพทย์ที่คุณทำให้เมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับ
จะที่ตำรวจนะครับ
ไม่ทำยังไงก็คือผมนี่เขามาคัดอยู่เมื่อกี้
หยุดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาจากนี่เลยครับ
คุณหยุดคุณถอยแล้วคุณลุกมาลุกมาลุกก่อนครับ
มาดูมา
คุณปลอมใบแพทย์หลายโรงพยาบาลเลยนะมานานแล้ว
คุย เอามานั่งยืนนั่งนั่ง
ผมจับคนงานสองคนนะครับคนงานสองคนเขาบอกว่าซื้อที่คุณเนี่ยแล้ววันนี้ผมก็มาล่อซื้อแล้วก็ได้ด้วยนะครับ
ไปเลยครับ
ทำมานานแล้วเนี่ยคุณความเสียหายโรงพยาบาลบสมุทรนะครับมอบอำนาจแต่เช้าแล้วจับกรมคุณนะปลอมเอกเอกสารสิทธิ์นะครับจำคุกห้าปี
ครับผม
คุณทำมานานแล้วนะ
เอาล ลงลงตังออกมาเลยครับลงกระเป๋าเลยครับ
ลงลูกขอตังค์มาแต่เมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหน
เอาเมื่อกี้เนี่ยเอาออกมาเลยเดี๋ยวคุยดี
คุณไม่ต้องไปเสร็จแล้วมันมันชัดเจนคุณคุณมีนี่เขาอยู่ไหน เก็บเก็บตังค์ไว้ไหนครับกระเป๋าตะกร้าอะไรอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยน้องๆตำรวจช่วยค้นหน่อยเอ๊ะเอ๊ะหน้าที่ตำรวจเอ๊ะเดี๋ยวให้ทนายต้องทำคุณ
ๆฮะ
กระเป๋าไหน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 ไปไหนนะ
ของนี้ป่ะของไหน
เอ้ยน้องอีกอีกอีก
ในกระป๋องไหนไหนตัวเลข
เนี่ยคุณให้ออกกันเมื่อกี้เนี่ยตรงไหนเขาเนี่ย
ตังค์อยู่ไหนตังค์เอาตังไหนครับ
กระป๋องไหนเนี่ยใบกระป๋องไหน
เอานั่นดูแล้ว
ไหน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 ตรงไหน
กระป๋องไหน
อ๋อไอ้คนคนตัวไหนคนตัวเออคนคนตัว
เดี๋ยวดูดูล้วงกระเป๋ามาดูดิ
ไหนคนตัว
นี่ค่ะไม่มี
ขออนุญาตนะ
ตรงไหนไว้ตรงไหนจ๊ะ
เนี่ยกระเป๋าก็ขาดเนี่ย
โซนเนี่ยเหรอเขาใส่อะไร
เนี่ย
เกะนี้ป่ะเกะป่ะเกะเกะ
เออนี่ไงใช่แล้วนี่ไงเอาถ่ายนะนี่นะ
เอาแรกแรก
ถ่ายแล้วดูเลขตรงไหมดูเลขตรงไหมตรงไหนเอาขอดูนะ
เอามาดูมาดูมาดู
มามาดูมาดูกันนี่นี่อยู่นี่นะนี่ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวเอา
นี่ใบแพทย์นี่นะใบแพทย์ปลอมนะครับใบแพทย์ปลอมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบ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 เนี่ยเอา
เทียบตรงไหมเลข
เดี๋ยวสาม F
ครับ
แปดสองสี่เจ็ดหกสามสองนะครับตรงตรงตรงตามนี้นะครับ
ตรงไหมฮะ ตรงเป๊ะนะครับโอเคนะชัดเจนนะครับเอารอนี่ใบแพทย์ปลอมนะครับฉบับล่อซื้อนะเมื่อกี้ลงมาจำวันไว้นะครับ
นะครับ
ชัดเจน
อ่าเดี๋ยวผมเก็บหลักฐาน
เออโอเคนะเก็บเลย
เอาดูตาประทับของอันเนี้ยตาประทับอันนี้
ดูตามประทับขอขอดูประทับหน่อยทั้งหมดเลย
เอาเอาออกมาเลยครับเดี๋ยว
แล้วนี่บัตรอะไรเนี่ยบัตรประชาชนของใครนี่ของใคร
ผมไม่อยากรื้อไม่อยากค้น
เออ
เดี๋ยวข้าวของ
แต่พี่บอกมาเลยว่าตาประทับนี้อยู่ไหน
ตานี่ไม่มีครับ
ไม่มีปั๊มได้ไงเล่า
ใช้ปริ้นเอาครับ
เอาปริ้นเอาเปิดมาดูสิคุณเปิดโปรแกรมดิเปิดโปรแกรมดูหน่อย
ปริ้นเอาปริ้นตรงไหน เอาไปเปิดดูเอาพี่มันถ่ายมาเมื่อกี้เป็นคนทำเอาเอาถ่ายรูปตำรวจ
เปิดโปรแกรมมาดู ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
เออถ่ายถ่ายถ่ายได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้
เอานั่ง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 
เอาเปิดเปิดเปิดทีละช็อตให้มีโรงพยาบาลไหนบ้าง
เออใช่นะ
เปิดเปิดทีละช็อต
ถ้ามีแค่นี้เหรอครับ
มีของตาเมืองสมุทรตาของอะไรเอ่อสิคลินเปาโล
มีโรงพยาบาลไหนบ้าง อะไรของโรงพยาบาลไหน มีป่ะ
มีสิคลินมี
อ่าเรียบร้อยเปิดทีละแผ่นทีละแผ่นเปิดเข้ามา
สิคลินก็มี เปาโลก็มีโลโก้เปาโลก็มีผม
โปโล
เอาเปิดไปอีก
จำได้โลโก้เปาโล
เอาเปิดทีละช็อตทีละหน้าเลยทีละหน้าเลย
โลโก้เปาโลก็มี
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนะ
โอ้เขา มีอะไรน้ำท่าเรือมันปลอมทุกโรงพยาบาลเลยอ่ะ
เปิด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 เป็นเป็นทีละอันเลยครับพี่เปิดใหญ่ๆเลย
เออเอาทีละอันเลยเอาทีละอัน
ร่วมมือเลยครับขนาด
เปิดขึ้นมา
แต่แรกเลยแต่แรกเลย
นี้แล้ว
ไม่เป็นไร มา
เราเรียกเรียกกำลังมาเดี๋ยวยกยกหนึ่งสองคอม
เฮ้ยเรียกเดียวมาดิ ตกข่าวนะมึงไอ้เดียวนะไอ้ห่าข่าวสามมิติอะมึงตกข่าวนะมึงกูช่วยไม่ได้เลยเนี่ยเออใช่โรงพยาบาลสมุทรปราการก็มีนะครับอ้าวเปิดใช่ไหมปลอมโรงพยาบาลสมุทรปราการ
เปิดไปดูต่อ
เออโรงพยาบาลไหนบ้างเนี่ย
เปาโลก็มี
อ๋อไม่เล่นเอาอย่างนี้เลยเอาตาเข้ามาไม่ได้ปั๊มไม่มีตาปั๊มเอาเปิดขึ้นมาได้เปิดขึ้นมา
ก็มีแค่นี้แหละครับ ไอ้ที่ก๊อปปี้เข้ามา ก็อย่างนี้
สมมติสมมติอ้าวรู้อ้าวอันนี้ชัดเลยนะมีตาป่ะนายนิคม
อันนี้ของจริงของเขา
จตุรวิทย์
ก็
ทำเยอะแยะเลยโอ้โหคุณเปิดร้านตอนเออจากการสืบสวนเราทราบว่าเออมีคนงานในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ย หลาย ๆ โรงงานเนี่ยก็ได้เอ่อมาขอใบแพทย์นะครับใบแพทย์เพื่อจะเอาไปลางานลางานกับนายจ้าง เพราะว่าอาจจะเมาแล้วทำงานไม่ไหวก็มาขอใบแพทย์ที่นี่ ที่นี่เป็นแหล่งนะครับ คิดใบละหนึ่งร้อยบาท วันนี้เรามาค้นดูก็จะเจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทุกโรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเปาโลนะครับสำโรงการแพทย์นะฮะที่จะเป็นสำโรงการแพทย์แล้วก็มี
ติดคลินรัตลินคลิน
รัฐลินศรีคลิน นะโรงพยาบาลปากน้ำด้วยนะครับ
ลงมาสมุทรปราการ
เพราะที่เนี่ยจะทำทุกทุกโรงพยาบาลเลย คนที่จะมาทำก็คือจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งมาส่งมาว่า ชื่อนามสกุลใคร วันเดือนปีที่จะลาหยุด ก็เขาจะปริ้นมาให้ก็แล้วก็ทางนี้ก็จะวาดลายมือปลอมนะครับปลอมใบแพทย์เหมือนกับทางโรงพยาบาลของจริงเลยนะครับ แล้วก็ส่งให้